มื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลล์แคทสนุกค่ะเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้นะคะมีรถสวยๆมาแนะนำพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ผู้ใดกำลังมองหาอ่ะเกียร์ออโต้นะคะ เจ้าตัวนี้เลยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ เป็นเจ้า Toyota REVO สองจุดสี่ อี นะคะ ลูกค้าเนาะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถปี สิบแปดเด้อค่ะเด้อราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นดาวน์นะคะที่ศูนย์บาทเลยผ่อนอยู่ที่หมื่นกว่าๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารถสวยๆเลยนะคะ ไมล์เจ้าตัวนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเท่านั้นนะคะ รถปีสิบแปดนะคะ รถเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะรถสวยๆแบบนี้เลยสีบรอนซ์เงินได้เกียร์ออโต้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ลูกค้าท่านใดที่อ่าอยากได้เกียร์ออโต้นะคะ เจ้าตัวนี้เลยนะคะ แคชเชียร์เลยนะคะอ่ามาเบิ่งด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เห็นบ่สภาพสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟสวยๆเลย ไฟบ่แตกบ่หักนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยลูกค้ารถตัวสูงนะคะ สีเดิมสีแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ อ่านี่เลยค่ะบ่ว่าสิเป็นไฟตัดหมอกนะคะ สภาพสวยๆเลย ผู้ใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ มาเบิ่งค่ะบ่ว่าสิเป็นช่องลมนะคะ ลูกค้าช่องลมเห็นบ่ บ่หักบ่คดบ่งอเด้อค่ะ เห็นบ่คานหน้าค่ะ สภาพสวยๆเลยบ่คดบ่หักบ่งอเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ กระจังหน้านะคะเงาๆงามๆเลยนะคะ นี่ทุกอย่างนะคะ เป็นโลโก้โครเมียมแท้จากโรงงานบ่ว่าสิเป็นโลโก้ของโตโยต้านะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้า อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งไฟค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักนะคะ เป็นไฟฮาโลเจน สภาพสวยสมบูรณ์แบบบ่มีคราบเหลืองนะคะบ่มีสะเก็ดหินนะคะ ลูกค้า ไฟตัดหมอกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ สีเดิมสีแท้แน่นอนจากโรงงาน ลูกค้าคะรถสวยๆแบบนี้นะคะ แคทแนะนำเลย ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเกียร์ออโต้นะคะ เจ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ได้เป็นโตยกสูง ได้เป็นรถสี่ประตู ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเจ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งยางกันก่อนเลยนะคะ อ่ายางนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆเลยนะคะ สภาพสวยๆได้เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะยางปี ยี่สิบสองเด้อค่ะ ลูกค้า สภาพแม็กสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าแม็กสภาพสวยๆเลยบ่มีอันแทบสิบ่มีรอยในการใช้งานเลยนะคะ แม็กสภาพเดิมๆเลย ซุ้มล้อนะคะ ลูกค้ามาเบิ่งซุ้มล้อเนาะซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ หัวน็อตนะคะนี่บ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ อ่าโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานบันไดสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าก็ออกรถได้เด้อแค่สิบอกนะคะ มาหาแคทออกได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลยเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลย กระจกนะคะ เป็นโครเมียมนี่เห็นบ่ค่ะโครเมียมโครเมียมแท้จากโรงงานเงาเงางามๆเลย ไฟเลี้ยวนะคะ นี่อยู่ที่กระจกสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบเลยนะคะ กระจก โลโก้นะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเงาเงางามๆเลยนะคะ ลูกค้าบ่ว่าจะเป็นเบ้าจับประตูนะคะ เบ้าจับประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย กระจกนะคะ ลูกค้ากระจกเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน เดี๋ยวมาเมืองด้านในกันก่อนเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ ได้เป็นเบาะสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าเบาะบ่ขาดบ่ช้ำบ่มีคราบเหลืองเบาะสภาพสวยๆเลยนะคะเบาะตึงๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะได้เป็นเบาะตึงๆเลยเด้เนี่ยเบาะบ่ขาดเห็นบ่การเย็บตะเข็บเส้นด้ายทุกเส้นนะคะ ลูกค้าบ่ขาดเลยนะคะ ตะเข็บพวกการเย็บของเบาะนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเมืองเกะกันก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องเกะสามารถเปิดได้นะคะ เกะสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เบาะค่ะบ่ขาดบ่มีขาดเหลืองเลยนะคะ ลูกค้า เจ้าตัวนี้นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถสักครู่นะคะ เดี๋ยวเข้ามาเมืองอันเลขไมล์กันก่อน ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าเจ้าตัวนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทรถปีสิบแปดนะคะ ลูกค้ารถปีสิบแปดเนาะไมล์นะคะ อยู่ที่ แสนกว่าๆหนึ่งค่ะ ลูกค้า แสนกว่าๆรถมันห้าปีห้าปี แสนกว่าไม่หน่อยๆหนึ่ง เดี๋ยวอันให้ข่อยสตาร์ทกันนะลูกค้า อ่าห้องเครื่องนะคะ เงียบๆเลยนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องเงียบๆเลยเดี๋ยวมาเมืองเลขไมล์ค่ะ แค่แจ้งไปเท่าใดก็ ว่าเลขไมล์อยู่ที่แสนสี่บ่อ้าวขออภัยหลายๆเด้อค่ะลูกค้าไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่กิโลแสนหนึ่งหนึ่งหมื่นเอง เออแสนหนึ่งหมื่นเองขออภัยหลายๆเนาะค่ะอู้จำผิดแสนสี่พันว่าแสนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เออรถสวยๆไมล์เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนจากโรงงาน โอ้ยแสงกับเขาแท้เนาะ ศูนย์ได้เนาะเนาะอ่านี่ค่ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเด้อเมืองค่ะสภาพพวงมาลัยงามๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเมืองคอนโซลค่ะ แสงกับเขาดีแท้บุ อ่าคอนโซลค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าบ่มีขาดบ่มีคราบเหลืองนะคะเมืองค่ะสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย บ่ว่าสิเป็นช่องแอร์นะคะ เห็นบ่ ช่องแอร์ก็สภาพสวยๆเลยนะคะบ่หักเด้อค่ะมึงเดี๋ยว นี่ ช่องแอร์บ่หักนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย คอนโซลกลางนะคะ มีหน้าจอ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ลูกค้าแสงมันเข้า มันย้อนแสง อ่าแล้วก็ได้เป็น แอร์บิทนะคะ ลูกค้าแอร์บิทนะคะ มีแนววางแก้วน้ำด้านหน้านะคะ เจ้าตัวนี้นะคะสำคัญเลยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวเกียร์งามๆเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ลูกค้าท่านไหนขับรถแล้วแบบว่ามักเกียร์ออโต้บ่อยากคือนั่นคือเกียร์ทงเกียร์ถอยคืออั่นลูกค้าติดต่อเข้ามาน่ะเพิ่นว่าบ่อยากใส่เกียร์ทงเกียร์ถอยหลังอิหยัง กับกับเกียร์บ่เขาเอิ้นเออนั่นล่ะเพิ่นก็ว่าอยากได้เกียร์ออโต้เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์หมู่เจ้าแน่นอนนะคะ เกียร์ออโต้มึงพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้เด้อพวงมาลัยเดิมแท้เลยพ่อแม่พี่น้องรถสวยๆแบบนี้เลยบ่ว่าสิเป็นที่บังแดดค่ะ เห็นบ่ ที่บังแดดนะคะ ลูกค้าสติกเกอร์สติกเกอร์ เดิมแท้แน่นอนแล้วก็พลาสติกก็บ่ทันได้แกะออก อันนี้ก็เก๊ะก็เปิดได้ ไฟเปิดได้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบลูกค้า เปรียบเสมือนรถป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้า เปรียบเสมือนรถป้ายแดงเลยนะคะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลย ดาวน์เริ่มต้นที่ศูนย์บาทเด้อลูกค้าฟรีดาวน์ส่งอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะคะ อ่าเจ็ดปีเนาะ ระยะยาวส่งเจ็ดปี โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยบ่ขาดนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยหัวน็อตค่ะ หัวน็อตแผงประตูนะคะมึงเลยหัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะรถบ่มีกับสีส้นหนัก การันตี warranty เลยนะคะ ว่ารถทางร้านนะคะ คุณภาพเกรด เอ แน่นอน ค่ะรถสวยๆแบบนี้ผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าลูกค้าเชื่อใจได้เลยนะคะรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำของน้ำเค็มนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากมาเมืองรถนะคะ มาได้เลยเด้อที่ร้านสนุกค้าร่มเกล้าร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สามารถเอาลงได้นะคะ ด้านหลังมีแนววางแก้วน้ำหรือพักแขนได้เลยนะคะเบาะสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยเบาะบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองนะคะ สภาพสวยๆเลย ด้านหลังเบาะนะคะมึงเลยค่ะ ด้านหลังเบาะสภาพสวยๆเลยบ่ขาดเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นโครงสร้างนะคะ โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานหัวน็อตบ่มีการแกะการไขแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าคะการันตี warranty เลยนะคะ ว่ารถเดิมรถแท้ลูกค้าท่านใดเนาะสนใจอยากได้รถสี่ประตูเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะคะ เจ้าตัวนี้เลยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ลูกค้าสนใจนะคะโทรมาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า เนาะค่ะ สภาพสีสวยๆเลย สีบรอนซ์เงิน รถสวยๆสียอดนิยมเลยนะคะ ลูกค้าอ่าเดี๋ยวมาเมืองดอกยางค่ะ ดอกยางด้านหลังนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆเลยนะคะ ลูกค้ากล้องบ่โฟกัสเนาะขออภัยนิดนึงนะคะ โฟกัสแล้ว เออ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ แน่นๆหนาๆเลยนะคะ สามารถใส่งานได้อีกโดนนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางปียี่สิบสองนะคะ ลูกค้าแจ้งไปเนาะเป็นยางปียี่สิบสองเด้อนี่รถสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะ ลูกค้า รถสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ ลูกค้าเนาะอ่า นี่เลยค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าเห็นบ่มียางอะลงอะไรสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย ดอกยางแน่นๆหนาๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาเมืองด้านหลังค่ะลูกค้า ด้านหลังนะคะ ไฟเห็นบ่ไฟนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย ไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองเด้อจ้ะอาโตบันไดหลังนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ แน่นๆหนาๆเลยนะคะ ลูกค้ารถสวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้าตัวนี้นะคะ อ่าบ่มีกล้องถอยหลังเด้อเพราะว่ามันเป็นตัว E เนาะบ่มีกล้องถอยหลังแล้วก็อ่าตัวเปิดหลังกระบะก็เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเงาๆงามๆเลย โลโก้นะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ อ่าหลังกระบะนะคะ สภาพสวยๆเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใส่งานนะคะ และเกียร์ออโต้พร้อมลูกค้า เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ สามารถโทรมาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ ตอนนี้นะคะ ทางร้านสนุกค่านะคะ รับจองออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แคทมีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ลูกค้ามีไฟแนนซ์รองรับแลนเซ็นเอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านเลย ลูกค้าสิอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ แคทก็มีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าคือกันนะคะ ถ้าลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองนะคะเด้อรถสวยๆแบบนี้สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะอ่าขอให้ลูกค้าแบบว่ามีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะพ่อค้าแม่ขายบ่ว่าสิเป็นเกษตรกรทำไร่ทำนาก็สามารถออกรถกับเซลแคทได้นะคะ หรือว่ามาเมืองรถกับเซลแคทได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกค่าลมเก่านะคะ เดี๋ยวเซลแคทสิพามาเมืองอันไต่ลุงไต่หล่อนะคะเมืองเลยค่ะ สภาพสวยๆเลยค่ะลูกค้าอ่ายางอะไรนะคะกับมีนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆเลยใต้ล้อรถนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยเห็นบ่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถเดิมรถแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้ารถบ่มีจมน้ำของน้ำเค็มพลิกคงพลิกคว่ำตัดต่อเครื่องบ่มีแน่นอน การันตีว่ารันตีเลยนะคะ รถสวยรถเดิมแน่นอนนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถสวยๆรถผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเนาะถ้าลูกค้าสนใจโทรมาหาเซลแคทเลยนะคะ หรือว่ามาบ่ถึกนะคะ ที่ร้านสนุกค่านะคะ โทรมาหาเลย เดี๋ยวแคทแชร์แล้ว location ให้นะคะ หรือว่าอ่าโทรถามทางกับเซลแคทก็ได้นะคะ เดี๋ยวตอบเลยนะคะ เดี๋ยวสิบอกนะคะ เมืองค่ะสติกเกอร์ทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยเห็นบ่สติกเกอร์เดิมๆสีนะคะ สีสม่ำเสมอเลยนะคะ สีบรอนซ์เงินสียอดนิยมเลยนะคะ ลูกค้ารถสวยๆแบบนี้รถสี่ประตูนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลย ได้ดอกเบี้ยถูกๆไปเลยนะคะ ดอกยางนะคะ เน้นๆหนาๆทุกล้อนะคะ ลูกค้าแม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย แทบสิบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า อ่ะซุ้มล้อนะคะพ่อแม่พี่น้องมาเมืองซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานหัวน็อตนะคะบ่ขยับเขยื้อนหัวน็อตบ่มีการแกะกันขาย สภาพบันไดค่ะ สมบูรณ์แบบเลยนะคะ แน่นๆหนาๆเลยนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลยสีบรอนซ์เงิน เดี๋ยวมามึงอีกฝั่งหนึ่งค่ะ มึงค่ะ หัวน็อตแผงประตูนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการขายแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ บ่ช้ำเลยนะคะ แผงประตูสภาพสวยๆเลย โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า อ่ะอาจจะเปื้อนในนิดนึงนะคะบ่ต้องห่วงเลยพวกนี้ เดี๋ยวเก็บสปาให้นะคะ ลูกค้าเนาะ นี่ค่ะ บ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน เดี๋ยวมาเมืองด้านหน้าค่ะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้านี่เลยหัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ แผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากมาเมืองรถมาลองขับรถได้นะคะ ลูกค้าร้านนะคะร้านสนุกค่าร่มเกล้าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะฮอดก่อนมอเกษมบัณฑิต หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขเลยนะคะ ลูกค้า หัวน็อตนะคะ สภาพสวยๆเลย หัวน็อตบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานอ่ะเดี๋ยวมาเมืองค่ะ มาเมืองเบาะค่ะบัดนี้เบาะสภาพสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาเมืองไกลๆเนาะเบาะนะคะบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองนะคะ อาจจะเปื้อนในนิดนึงนะคะ พวกนี้เนาะเดี๋ยวสิเก็บสปาให้เลยนะคะบ่ต้องห่วงนะคะ นี่ค่ะเบาะแน่นๆหนาๆตึงๆแบบนี้เลยนะคะ ตึงๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะนี่หัวเกียร์ทุกอย่างนะคะ สภาพสวยๆเลย รับประกันเลยนะคะ ว่ารถสภาพสวยแน่นอน คอนโซลก็สวยๆนะคะ การแอร์นะคะบ่คดบ่หักบ่งอเห็นบ่ นี่บ่หักบ่งอนะคะช่องแอร์สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวสิเปิดอันนี้ให้เมืองค่ะ เกนะคะสามารถเปิดได้นะคะว่าเสียงกับเขาคักเขาแน่เนาะลูกค้าเนาะ อ่านี่เลยค่ะ เกสามารถเปิดได้เล่มดำทุกอย่างมีคู่มือมีค่ะลูกค้ารถสวยๆแบบนี้ลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะลูกค้าเครดิตดีประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลยนะคะ ได้ดอกเบี้ยถูกๆเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นนะคะ สี่ ปีเนาะ อ่าเจ็ดปีนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ดอกเบี้ยถูกๆไปเลยนะคะ ลูกค้ารถสวยๆแบบนี้นะคะอ่าต่อไปนะคะ ลูกค้าเข้ามาเมืองของเครื่องเจ้า Toyota Revo กันก่อนเลยนะคะ ของเครื่องนะคะ สวยแน่นอนนะคะ ไปจ้า ลูกค้าเนาะเฮากลับมาเมืองของเครื่องนะคะก่อนเมืองของเครื่องนะคะอ่าเซลแคทก็อยากให้ลูกค้าแบบว่าเมืองมุมกว้างๆนะคะกะสิให้ลูกค้าเมืองเนาะเวลาเราเปิดฝากระโปรงรถนะคะ สภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวมาเมืองกันก่อนเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปีสิบแปดไม่หน่อยๆเลย ไม่อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ได้ดอกเบี้ยถูกๆไปเลยนะคะ ลูกค้าเนาะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ มึงแล้วสนใจถูกใจลูกค้าโทรมาหาเซลแคทเลยเด้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ โทรมาคุยโทรมาปรึกษากันได้นะคะ เซลแคทบ่กัดลูกค้าดอกค่ะ โทรมาโหลดอ่ะเดี๋ยวภาพมามึงของเครื่องเลยนะคะ ของเครื่องเจ้า Toyota Revo สวยๆเลยนะคะ ของเครื่องแห้งๆเดิมๆ ของเครื่องเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานแค่การันตีว่ารันตีเลยนะคะ รถบ่มีส้นหนักจมน้ำขอกน้ำเข้มพลิกคว่ำไฟไหม้ตัดต่อยกเครื่องบ่มีนะคะ รถสวยๆแบบนี้ฝาครอบสภาพสวยสมบูรณ์แบบดำๆเงาๆงามๆเลยนะคะบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าฝาครอบเครื่องสภาพสวยๆเลย ของเครื่องนะคะ นี่เลยค่ะแห้งๆเลยนะคะบ่มีคราบน้ำมัน การมากทุกจุดนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวมามึงหัวน็อตเขาไล่มึงหัวน็อตเลย หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ สภาพคานนะคะ สวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ สภาพคานค่ะ นี่ สวยๆเลยนะคะบ่คดบ่หักบ่งอรถบ่มีส้นหนักเด้อค่ะลูกค้าการมากทุกจุดนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถไปใช้งาน อยากออกรถนะคะก็มาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะเซลบ่กัดบ่หายดอกค่ะ โทรมาโหลดมาถามกันเลยนะคะ อยากได้รถไปใช้งานรถสวยๆแบบนี้ ลูกค้าเครดิตประวัติดีเนาะค่ะเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยหมู่เจ้าบ่ต้องห่วงนะคะบ่ต้องใส่เงินออกรถเอารถไปขับไปขี่กันได้เลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ห้องเครื่องนะคะแห้งๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะอ่าเดี๋ยวมาเมืองว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ตัวเพจสวยสมบูรณ์แบบบอเพจรถนะคะ สภาพสวยๆเลยสมบูรณ์แบบเลยนะคะเมืองเลยค่ะ สภาพใหม่ๆอยู่เลยบ่ว่าสิเป็นสติกเกอร์มอกนะคะ เห็นบ่ค่ะ สภาพเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้ตัดต่อเครื่องยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องบ่มีแน่นอน ผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่การันตีว่ารันตีเลยนะคะ ว่ารถสวยแน่นอนนะคะ รถสวยแน่นอนอะมาเมืองหัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะ สภาพสวยๆเลย หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขเลยนะคะ สีเดิม อ่าสีเดียวกันกับบันฝากระโปรงเลยนะคะ ลูกค้าหัวน็อตนะคะบ่ว่าสิเป็นตัวเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า อ่าสภาพสวยๆมาเมืองค่ะฝากระโปรงเดิมนะคะสิมีตัวเม็ดอาร์ตไหมค่ะ เห็นบ่เม็ดอาร์ตก็คือเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ทุกจุด เพราะว่าปั๊มมาจากอันโรงงานเลยนะคะ ปั๊มมาจากที่เดิมแบบว่าที่ผลิตเขาเลย ที่อื่นเขาก็สิเฮ็ดบ่ได้นะลูกค้าเนาะสติกเกอร์ทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวมาเมืองหัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงอีกข้างหนึ่งหมู่เจ้ามาเมืองค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตมันสีสีเดียวกันกับอันฝากระโปรงเลยนะคะ ลูกค้านี่เลย หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโตนี่ค่ะ มีเม็ดองค์เม็ดอาร์ตนะคะ สภาพสวยๆแบบว่าเดิมแท้อะเออ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานสีเดียวกันกับตัวรถสีเดียวกันกับฝากระโปรงนะคะมึงหัวน็อตค่ะ หัวน็อตบ่ถืกแกะบ่ถืกไขนะคะ ลูกค้ารถสภาพสวยๆแผ่นกันความร้อนนะคะ ลูกค้าสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ นี่ค่ะบ่ขาดเลย ลูกค้าออกรถไปนะคะบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังเพิ่มเติมเลยนะคะ ลูกค้าเนาะแคทนะคะ ตรวจสอบเปลี่ยนน้ำมันคงน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าหมดนะคะ ลูกค้าเนาะลูกค้าท่านใดอยากได้รถไว้ใช้งาน เกียร์ออโต้นะคะผ่อนอยู่ที่หมื่นหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ไปเลยดาวน์เริ่มต้นที่ศูนย์บาทนะคะ ลูกค้าดาวน์เริ่มต้นที่ศูนย์บาทเท่านั้นนะคะเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยถูกๆอีกนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า สี่ ปีเนาะ สองจุดเก้าเก้า นะคะสิได้อยู่ประมาณ เจ็ด ปีนะคะผ่อนอยู่ เจ็ด ปีเนาะสิได้ดอกเบี้ยถูกไปเลยพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะอะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ได้รับชมคลิปของเซลแคทหรือว่าไอ้อ้ายเอื้อยๆทางใดเนาะค่ะ ที่ว่าอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะโทรมาหาเซลแคทโหลดนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า เนาะแคทมีไฟแนนซ์รับรองทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ลูกค้ามีไฟแนนซ์รับรอง มีไฟแนนซ์แลนเซ็นเอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านฮอดหน้าที่ทำงานเลย ลูกค้าบ่ต้องห่วงนะคะ เรื่องผ่านอนุมัติผ่าน ลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ แคทมีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเนาะ ตอนนี้นะคะอย่าลืมนะคะว่าทางร้านสนุกคาร์นะคะ รับจองออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องสามารถโทรเข้ามาจองออนไลน์กับเซลล์แคทได้เลย หรือว่าลูกค้าอยู่ละแวกไกลๆนะคะ สามารถมาเมืองรถมาลองขับกันได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะมาเมืองห้องเครื่องมาลองขับ มาลองเมืองสีรถสีหยังได้เลยนะคะ หรือว่าเมืองรถบ่เป็นนะคะพาสร้างหรือว่าพาพี่น้องที่เพิ่นเมืองรถเองเนาะเมืองรถเป็นนะคะ มาเมืองได้เลยนะคะ ร้านนะคะร้านสนุกคาร์สิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ ร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าแล้วก็สิฮอดก่อนมอเกษมบัณฑิตนะคะ ถนนหลักเลย มาบ่ถึงโทรหาเซลแคท add ไลน์เบอร์นี้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า add มาโหลดเดี๋ยวค่อยสิบอกทางเนาะถ้าหมู่เจ้าสิมาเนาะ <laughs> รถสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิพลาดกันบ่ได้นะคะมื้อนี้นะคะเซลแคทเว้าผิดประการใดผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube แล้วก็ เอฟ ซี ของเซลแคทเสียงอีสานคนนี้เนี่ยเด้อค่ะเนาะขอโทษอีหลีขออภัยอีหลีนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะมื้อนี้นะคะเซลแคทกะฝากพ่อแม่พี่น้องอีกอย่างหนึ่งเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เซลแคทในเด้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้เซลแคทคนอีสานคนนี้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้นะคะ แคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย